สวัสดีครับ 108thailand.com ครับสำหรับใน EP 3 กับ Honda Wave 110i ปี 2525 นะครับ ก็จะมาในหัวข้อวิถีไรเดอร์ คือไรเดอร์หรือ พนักงานที่วิ่งส่งอาหาร หรือส่งพัสดุ ต่างๆ ให้เราประจำวันก็จะมีอยู่หลายค่ายนะครับ ซึ่งที่ผมตามดูน้องๆมา ก็จะมีอยู่หลากหลายวิธีการ ใช้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้กับ รถคู่ใจที่เขาใช้นะครับ อันนี้ก็เป็น อุปกรณ์ อย่างหนึ่งที่ผมเลือกมาใช้เพราะว่าไรเดอร์ วิ่งเนี่ยต้องใช้ GPS อยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นที่จับโทรศัพท์ใช้ของ Mototech ซึ่งมีความแข็งแรง มากๆนะครับสำหรับใครที่ จะใช้อุปกรณ์จับโทรศัพท์ก็แนะนำให้ใช้ของที่ดีหน่อยเพราะว่าโทรศัพท์มันหล่นไปแล้วว่าวิ่งความเร็ว สูงๆระหว่างทางมันก็จะเสียหายได้นะครับ นี่ฮะของ Mototech ก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ฮะ อุปกรณ์ ในการจัดวางหรือเนื้อวัสดุค่อนข้างดีมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกด้านหนึ่ง นี่ฮะ อันนี้เป็นแบบที่ใส่รูกระจกนะครับ ซึ่งผมต่อกับ ขาต่อที่ยกสูงขึ้นมาแบบนี้เพื่อที่จะติดบาร์ เข้าไปด้วยนะครับ บาร์พวกนี้ราคาไม่แพงครับหลักสิบหลักสิบแต่อันนี้หลักร้อย ซึ่งตัวนี้ ก็มีน็อตยึดตัวนี้ พลิกขึ้นลงแบบนี้ได้ แล้วก็ปรับด้านข้างได้ แล้วก็จะมีอยู่อีกรุ่นหนึ่งที่สำหรับจับบาร์โดยตรงตรงนี้เลย ก็ไม่ต้องมาร้อยรูกระจกแต่อันนี้ผมต่อบาร์แล้วมันทำให้มันมีรู ยึดสองด้านก็เลยเอามาต่อ นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นบาร์ที่ยืดหดได้ฮะ มันจะมีตัวหนอนอยู่ตรงนี้ ซึ่งปรับ สั้นยาวได้ ตรงนี้ผมเว้นตรงนี้ไว้เยอะหน่อยเพราะว่าเอามาติดที่วางแก้วน้ำ คือ Honda Wave มันจะไม่มีช่องเก็บของกับช่องชาร์จไฟอะนะ ผมก็เลยต้องใช้วิธีการที่ว่าต่อบาร์ออกมา แล้วก็เอาตรงนี้ที่สำหรับใส่โทรศัพท์เนี่ย เอามาใส่ power bank แล้วก็โทรศัพท์มือถือมาตั้งไว้ตรงนี้ แล้วก็ต่อสายจาก power bank มาที่นี่ นะครับ ก็จะเป็นการใช้งานอย่างง่ายๆ ตรงนี้ก็แค่หมุนปรับเข้าไป อันนี้เป็นที่วางแก้วฮะ นี่ก็เป็นตัวที่ยกจากบาร์ขึ้นไปก็ล็อกแบบง่ายๆนี้เลย ไม่มีอะไรซับซ้อน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของ อุปกรณ์ ซึ่งผมพยายามทำให้รถมันแบบ ไม่ต้องไปตัดแต่งมากมายนะ ให้มันอยู่แบบเดิมๆให้มากที่สุด ก็จะออกมาได้เป็นในลักษณะ ที่เห็นเนี่ยแหละครับ นี่ฮะ เนี่ยเราเป็นลักษณะเนี่ย ก็ ประกอบง่ายๆราคาไม่สูง แต่ที่โทรศัพท์อ่ะต้องดีหน่อยนะ ดีหน่อย ครับหมุนเข้าหมุนออกแบบนี้ แข็งแรง ทนทาน จริงๆเขามีตัวเทปสำหรับติดตรงนี้มาให้ด้วยนะแต่โทรศัพท์มือถือเรามีเคสอยู่แล้วไงเคสที่เป็นเคสยางเคสพลาสติกมันก็รองรับการกระแทกอยู่แล้ว แล้วตัว อุปกรณ์มันก็ให้ตัวได้ในระดับหนึ่งเนี่ย เพื่อไม่ให้แรงสั่นสะเทือนเยอะเกินไป นะครับ สำหรับในตอนนี้ก็จะทิ้งไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ EP 3 ซึ่ง เอาอุปกรณ์สำหรับไรเดอร์มาแนะนำกันก็จะ อยู่ที่ ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยววันที่ออกไปวิ่ง แล้วมีอุปกรณ์อะไรมาบ้างผมจะมาอธิบายให้ฟังไอ้ตัวนี้เป็น แหลกท้ายนะครับ เพราะว่าที่จับเดิมมันจะสั้นแค่นี้ใช่ไหมแล้วมาใช้ลักษณะนี้แข็งแรงก็ราคาไม่ได้แพงครับเพราะอุปกรณ์พวกนี้เป็นอุปกรณ์มอเตอร์ไซค์ มีจุดยึดลักษณะที่เห็นนี้นะครับ โอเคครับจบไว้ที่4 นาที 25 วินาทีสวัสดีครับมาเจอกันตอนหน้า